ครับสวัสดีสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ยามเช้าๆนะครับ ก่อนจะถึงหนึ่งโมงเช้า พอดีมีเวลาตอนเช้าเลยรีบรดน้ำทุเรียนเว้นหนึ่งวันแล้วนะครับ ก็มายิงหัวสปริงเกอร์ใส่ทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนนี้ อายุ แปดเดือนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็ด้วยเค็มปุ๋ยด้วยใส่ สิบสองสามสามนะครับ ใส่สิบสองสามสามประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็ยังออกอาการอยู่นะครับ ถ้ายิงน้ำไม่ถึงยิงน้ำไม่ได้นะครับ เอ่อแต่ก็ยอดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยอดเดินดีอยู่ นะครับ ประมาณนี้ครับ สิบสองสามสามข้อมันจะห่างประมาณนี้ครับข้อมันจะห่าง เพราะไนโตรเจนมันสูงครับ ส่วนมากโดยปกตินี่ผมจะชอบ หกสามสามมูลค้างคาวนะครับ ที่มี เชื้อไตรโคโรมาแล้วก็เคลือบด้วยฮิวมิกนะครับ รู้สึกว่าจะโอเคดีกว่านะครับ เพราะใส่สิบสอง สิบสองสามสามมันเหมือนกับ บางจังหวะก็มีดูเหมือนมีเชื้อราขึ้นนะครับ แล้วก็ถือสะอาดอยู่ฉีดเฮกซาโคนาโซล ใส่ทางใบนะครับ นี่ครับเนี่ยบางทีก็มีเชื้อราเข้านะครับเนี่ย ต้องดูผมก็เลย ยิงน้ำตัวนี้ผ่านไปสิบ สิบนาทีนะครับ เกือบสิบห้านาทีแล้วนะครับ ผมจะลดวันเว้นวันบางทีก็ลดทุกวันครับแล้วแต่บางทีรีบๆก็ไม่ แล้วตอนเย็นก็จะมืดค่ำนะครับ ผมก็เลยวันนี้ส่วนสำหรับทางทาง ทางนี้ครับ ทางดิน ผมสั่งมาวันวานนี้นะครับ จะต้องดูแลทั้งทางดินและทางใบนะครับทุเรียน สิ่งที่ผมจะมาผสมน้ำราดครับ เป็นกัปตัน ไตรโคนะครับ จากห้องแลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นชนิดผงนะครับ ผมเข้าไปดูใน Shopee Lazada ตอนแรกๆ ผมว่าจะนำหัวเชื้อจาก มอเกษตรนะครับ ผมขี้เกียจมาผสมมาปรุง เขาเรียกว่ามาขยายเชื้อนะครับ ก็เลยเอาแบบแบบง่ายๆไปเลยนะครับ ขยายเชื้อเพราะว่าบาง ครั้งเราไม่มีเวลาหรือรอไม่ได้นะครับ เอานี้ละลายน้ำราดเลยนะครับ ง่าย ครับตัวนี้ง่าย รวมแล้วตัวนี้นะครับที่รวมค่าส่งนะครับ กี่ห้าร้อยกรัมเองนะครับห้าร้อยกรัมนะครับ รวมค่าส่งนะครับเคอรี่นะครับเมื่อวานเอามาส่งสองร้อยแปดบาทครับเพื่อนสมาชิกสองร้อยแปดบาทเนี่ยข้างในก็จะมีเอกสารหรือเปล่า นะครับ เอกสารกับ นี่ครับ เอกสารวิธีใช้ นะครับ มันจะมีวิธีใช้มีคุณสมบัตินู่นนี่นั่นนะครับ นี่นู่นนี่นั่นกับตัน จะประมาณนี้ ครับ ที่จะต้องดูแลทางดินนะครับ เพื่อนสมาชิกที่จะต้องดูแลทางดินใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำห้าลิตรนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มาราดโคนนะครับราดบริเวณที่เรา รดน้ำนี่แหละครับ นะครับราดใส่ตรงข้างในได้เลยนะครับรากอยู่ตรงไหนคิดว่ารากมันอยู่ตรงไหนใส่ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะเสริมเติมในเรื่องของเชื้อไตรโคโดมาเขาเรียกว่า เชื้อราดีนะครับเชื้อราดีนี้มีประโยชน์นะครับเท่าที่ศึกษา เชื้อราดีนั้นนะครับมันก็จะไปกินเชื้อราร้ายที่อยู่ในดินนะครับและหลังจากนั้นมันก็จะถ่ายออกในเรื่องของ ที่ว่าเป็นอาหารสามารถเป็นอาหารพืชได้สรุปก็คือมันมีประโยชน์ต่อพืชนะครับมีประโยชน์ต่อพืชนะครับ ทั้งทั้งกำจัดศัตรูของพืชได้ด้วยทั้งทำให้เขาดูดธาตุอาหาร เอ็น พี เค หรือธาตุอาหารต่างๆที่เป็นอาหารรองอาหารเสริมที่อยู่ในดินเข้าไปในรากได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นลักษณะเชิงบวกนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีนะครับเพราะว่า เห็นกรณีอย่างนี้นะครับเป็นเชื้อราเข้านะครับเชื้อราเข้ารากครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับราเข้าราก นะครับราเข้ารากมันจะเป็นประมาณนี้ เพราะว่า มันปรากฏที่ใบนะครับเชื้อรามันจะปรากฏที่ใบเพราะว่าตัวนี้ผมฉีดเฮกซาโคโนโซนอยู่นะครับสิบห้าวันครั้งนะครับสลับกัน นะครับยายาที่กำจัดเชื้อราพวกที่เป็นเชื้อราทางลงทางใบไม่ว่าจะเป็นราน้ำค้างก็ดีราสนิมก็ดีนะครับก็ฉีดอยู่สม่ำเสมอแต่สิ่งที่ที่ไม่ค่อยได้ดูแลก็คือทางดินนะครับที่เราค่อนข้างที่จะดูยากว่ารากเขาเป็น รากไหมไหมเป็นเชื้อราเข้าไหมนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูยากเพราะฉะนั้นต้องอาศัยไตรโคโรมาครับ ผสมน้ำแล้วก็ราดเลยครับ ผสมน้ำราดเลยอย่างนี้เป็นต้นก็คงจะฝากแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ